ถ้าเป็นไปได้นะ ตกลงพร้อมใจกันนะ ซื้อขายเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์เลยพวกเจ้า เนาะเพราะว่าเราไปซื้อสินค้ามาก็เป็นเงินบาทนี่ ซื้อขายเป็นเงินบาทเลย แบบนี้น่าจะดีกว่า เห็นใจอยู่ได้ เว้าเรื่องเรทเงินเนาะก็โอ้ยสาธุเป็นแต่บุญกับกรรมเนาะ ตอนนั้นค่อยมีเงินกีบนะ ค่อยเอาฝากไว้ในลาวประมาณสาวห้าตื้อสาวห้าตื้อพวกเจ้า แล้วว่าเงินละเพ้อเงินละเรทเงินละสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะค่อยจนหนบ่ได้อยู่บ่เป็น มาไล่เป็นเงินบาทอยู่บ่ซื้อค่อยเสียเงินไปทิ่มๆละละสามสิบปลายล้านบาทพวกเจ้า แล้วบัดนั้นล่ะ โค้งสุดท้ายเนาะ เงินประมาณห้าปลายหรือหกปลายนี่แหละ เริ่มหกศูนย์ศูนย์หกปลายแล้วค่อยว่าโอ้บ่เป็นตี้นี่ค่อยตัดสินใจเทเงินกีบออกหมด เอามาเป็นเงินบาทหมดเลย แล้วก็เอาออกมาซื้อทรัพย์สินเอาออกมาสร้างหมดเนาะ คันแม่นฮอดมื้อนี้นะค่อยยังถือเงินกีบไว้อยู่นะ หมดเลยเงินนะเจ็ดกว่าเนาะ ตายแท้ๆหากเป็นแต่บุญว่าเออบ่เป็นหนี้เป็นสินเป็นแต่บุญว่าเออทันเทออกก่อนเหลือเท่าใดก็เท่านั้น เอาไปซื้อเป็นทรัพย์สินหมด เอาไปสร้างเฮ็ดร้านอาหารเฮือนพักโรงแรมเฮ็ดอันนั้นหมดเลยหั้นนะ คันมันเก็บไว้ฮอดมื้อนี้นี่ตายแท้ๆก็ยังเหลือมีอยู่ในหนึ่งเงินกีบนะเออก็ยามันเยอะ เอาสรุปแล้วเอาไปเอามาแล้วมันอีเกินเจ็ดศูนย์ศูนย์มันอีเป็น หนึ่งพันพุ่นโอบ่แม่นเจ็ดร้อยปลายกีบละอีเป็นหนึ่งพันละกะ สิเป็นแนวใดพวกเจ้าลองคิดดู สิบ่ได้หวานคือเจียทิ่มนี่วะแม่นน่ะ โอ้ยตายตายตาย ถ้าเป็นไปได้นะ ตกลงพร้อมใจกันนะ ซื้อขายเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์เลยพวกเจ้า เนาะเพราะว่าเราไปซื้อสินค้ามาก็เป็นเงินบาทนี่ ซื้อขายเป็นเงินบาทเลย แบบนี้น่าจะดีกว่า เห็นใจอยู่ได้ ตัวเองก็เจ็บเติบ ไข่แต่ว่าผัวบ่ด่าบ่ซ้ำบ่เติมเนาะเฮ็ดเองเจ็บเองสะอ่อนดอกเงินลาว <laughs> เป็นบทเรียนเท้าตายเลย อย่าเด็ดขาด อย่าเด็ดขาดหั้นนะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเบาตัว แมงวัน <laughs> เอาเอาไปใส่ไปจ่ายให้มันหมดเลยเงินกีบนะ